สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะค่อยๆทำไปด้วยกันเลยนะครับผมเรื่องของการปรับภาพปรับสีนะครับผมมี สอง อย่างเรื่องของ color correction นะครับในการปรับแสงสีของภาพตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ซึ่งอยู่คนละส่วนกับเรื่องของ color grading นะครับผมในการปรับแต่งภาพนะครับเอาแบบเริ่มต้นเลยแบบ basic เลยในการทำนะโดยผมจะใช้ตัวอย่างใน Final Cut Pro แต่บอกเลยว่าในทุกๆโปรแกรม base พื้นฐานวิธีการคิดวิธีการทำงานเดียวกันทั้งหมด ถ้าใครใช้ Final Cut นะครับผมมาที่ Windows นะครับผมไปที่ Workspace และเปิดตรง Color and Effect ขึ้นมา มันจะขึ้นมา สี่ หน้าต่าง อันนึงที่ผมอยากแนะนำแล้วก็ใช้บ่อยที่สุด คือตัวนี้มันจะไปอยู่ใน Waveform นะครับ แล้วก็มาตรง Luma ตรงนี้เลยนะครับผมจะเป็นดูส่วนมืดส่วนสว่างที่สำคัญ วิธีการดูนะครับผมเราจะเห็นเลขศูนย์ตรงนี้คือส่วนมืดนะครับผมต่ำกว่านี้มันจะไม่เห็นละ ด้านบนร้อยคือส่วนสว่างนะครับ เกินกว่านี้มันก็จะเป็นส่วนสว่างที่สายตาเราจะมองไม่เห็นแล้ว ดังนั้นส่วนมากเราจะปรับให้อยู่ประมาณช่วง ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย คลิปแรก เราจะกดช่วงมืดลงมาก่อน เห็นไหมครับ ให้ลงมาอยู่ที่ศูนย์ประมาณนี้ เราจะปรับช่วง mid ให้อยู่กลางๆ อาจจะดึงลงมาให้มันติดมืดนิดนึง ส่วนไฮไลท์ถ้าดึงขึ้นไปตรงนี้เราจะเห็นส่วนฟ้าเนี่ยมันเริ่มเบิร์นเกินไปแล้วเห็นไหมครับเราก็จะดึงกลับลงมาหน่อยให้มันยังมีรายละเอียด ดังนั้นแปลว่ามันอาจจะเกินร้อยนิดนึงได้ อ่ะเรามาดู before after กัน ดูกราฟที่เห็นเห็นไหมครับ ว่าเราสามารถดึง shadow ลงมาได้อีก ปึ๊บ ดึงช่วง mid ลงมาหน่อย นี่ช่วงไฮไลท์จริงๆ อันนี้มันมันค่อนข้างโอเวอร์ไปแล้วเนี่ยเห็นปะครับ มันจะทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว เราอาจจะอยู่ปล่อยประมาณนี้ นี่มันก็จะได้แล้ว นี่ before after นะครับผม คลิปนี้กราฟตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางเนี่ยเราจะดึงส่วนมืดลงมา ปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ ให้ลงมาชิด ปรับ mid ลงมาสักหน่อย ถ้าเราอยากได้แบบ feel แบบติดมืดหน่อยนึงอ่าส่วนสว่างจริงๆแล้วมันชิดขอบแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะดึงขึ้นอีกนิดนึงก็ได้ เพราะว่ามันมองไม่เห็นอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีความต่างแล้วถ้าเดินดึงเกินไปหน่อย เราจะดึงเกินไปนิดนึงก็ได้ ลองดูนะครับ before after จะเห็นค่อนข้างชัด นี่จะเห็นค่อนข้างชัดมาก ตอนนี้กราฟจะอยู่ตรงกลางซะเยอะ เราลองดึง shadow ลงมาก่อน ดึง mid ลงมานิดนึง ดึงไฮไลท์ขึ้นไป ขึ้นไปชิดนะฮะ ประมาณร้อยหนึ่งอ่ะเห็นไหมครับ จะไม่ต้องใช้สายตาเราในการคำนวณ เราก็ใช้ตัว Luma Form เนี่ยในการช่วย เพื่อดูว่าในการปรับเนี่ยให้กราฟมันขยายเต็มพื้นที่ ดังนั้นตรงนี้เป็น basic ในการทำ color correction ที่สำคัญมากๆ จริงๆ เราจะแนะนำว่าในการถ่ายมา white balance ที่ถูกต้องก่อนเป็นเรื่องที่ดีที่สุด แต่ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะมาปรับให้มันติดฟ้าหรือติดเหลือง อย่างเช่นนี้ผมต้องการให้มันเป็น feel แสงเช้า ผมอาจจะดึงให้มันติดนี่ white balance มาทางเหลืองนิดนึง เรามาดู before after mid ลงมาปึ๊บ แล้วดึง shadow ลงมา ตรงนี้เรา temp เราอาจจะปรับบวกให้มันติดเหลืองขึ้นมานิดนึง ทองทองโกโกหน่อย โอเค เราดู before กันครับ before เห็นไหมครับ after ส่วนต่อไปที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของ grading การใช้ LUT นั่นเอง ปรับ feeling ของ color นะครับ ให้มันดูสวยขึ้นวิธีการเนี่ยจะเข้ามาที่ effect ตัวหนึ่งนะครับ ถ้าของ Final มันจะอยู่นี้ color เข้ามามันจะมี custom LUT อันนี้เป็นโปรแกรมที่ติดมาเลยนะครับ ดึงลงมาปั้ง ถ้าเข้าใจง่ายๆเนี่ยในการใส่ตรงนี้มันจะเหมือนกับมันเป็น preset สี ถ้าเราทำภาพเนี่ย preset สี ซึ่งเราสามารถไปดาวน์โหลดมาได้เยอะมากๆเลย พอใส่มาปุ๊บ เราลองใส่ preset สีสักตัวหนึ่งอืมเราจะเห็นว่ามันเข้มเกินไป เราจะไปปรับตรงนี้ mix ลด before after เราอยากได้ feel ยังไงเราก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราก็สามารถจะมาเลือก LUT ในการใช้งานตรงนี้ได้แบบเยอะมาก สมมติมาดูคลิปนี้นะครับ เราโยนเข้าไป custom LUT มาเปลี่ยนตรงนี้ โอ้คนละโทนเลยอ่ะเรามาลดตรงนี้นิดหน่อย เห็นไหมครับ นี่ลองมาดู before after เห็นไหมครับ วิดีโอตัวอย่างที่คุณเห็นมาทั้งหมดตรงนี้ เราจะเรียกวิดีโอพวกนี้ว่าโปรไฟล์สีแบบธรรมดา ก็คือ เจ็ดศูนย์เก้า ไม่ได้ใช้พวก log file นะครับผมหรือ เอช แอล จี ซึ่งถ้าคุณใช้พวก เอช แอล จี หรือพวก log file มันจะต้องทำการแปลงก่อน คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราถ่ายจากไฟล์ S log สาม อ่าสิ่งที่เราทำมันจะต้องแปลงตัวนี้เรามาดูกราฟตรงนี้ครับจะกระจุกอยู่เห็นไหมฮะเราต้องไปทำเขาเรียกว่าการแปลงไฟล์ให้จาก log file เนี่ยมันกลายมาเป็น เจ็ดศูนย์เก้า ก่อน ก็เหมือนเราใส่ LUT ธรรมดาสิ่งที่คุณจะต้องไปหาคือคุณต้องหา LUT ที่แปลงพวก log file ทั้งหลายแหล่ให้ตรงกับกล้องแล้วก็สเปคของคุณนะครับ อย่างสมมุติอันนี้ผมจะมีนี่แปลงไฟล์จาก S log สาม กลับมาเป็น เจ็ดศูนย์เก้า อืมเห็นไหมครับ คุณดูกราฟมันจะขยายขึ้น before นะเห็นไหมนี่คือมันจะทำกราฟให้ขยายขึ้นเห็นไหมครับผม ดึงลงมาที่นี่หน่อย before after อ่าสมมุติผมใส่ LUT เข้าไปอีกอันหนึ่งอันนี้ข้างบนคืออะไร ข้างบนคือแปลงจาก log file กลับมาเป็น เจ็ดศูนย์เก้า ส่วนข้างล่าง อันนี้จะเป็นการปรับแต่งสี ปึ้ง ลดลงมาหน่อย แล้วมีอย่างหนึ่งครับ ก็คือการใส่ LUT ที่สามารถแปลงพวก log file เนี่ย แล้วเป็นครีเอทีฟไปได้ด้วยนะครับ เป็น LUT ผมจะมีตัวนี้ ปุ้ง Summer Rich นะครับผม โทนสีภาพแล้วก็แปลงไฟล์เสร็จสรรพ สิ่งที่เราเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะไปทำเรื่องของ color correction ต่อ ดึงกราฟลงมาหน่อยเห็นไหมครับ เอาให้มาสุด luma ดึงไฮไลท์ขึ้นไปวุชลงมาปรับ mid สักนิดนึงให้มันอยู่กลางๆ นี่คือ before นี่คือ after เริ่มแรกถ้าเราไม่ได้ใช้พวก log file ใช้โปรไฟล์ธรรมดา มันก็จะทำงานง่ายกับมันนะครับ ก็คือเราก็ทำ color correction ปรับส่วนสว่างโดยการใช้ Luma ตรงนี้ แล้วก็อาจจะใส่ LUT ในเรื่องของ Creative แต่ใครใช้เริ่มทำงานกับไฟล์ log และอาจจะเข้าใจเรื่องของการแปลงไฟล์ เรื่องของจอมอนิเตอร์ก็เป็นสิ่งสำคัญนะที่ทำให้เราทำงานกับเรื่องของ grading สีนะครับที่ดูสีแล้วแบบค่อนข้างจะตรงนะครับผมอย่างจอตัวนี้ที่ผมใช้ก็จะเป็น Huawei MateView นะครับด้วยขนาดหน้าจอเขาที่เป็นขนาดสามต่อสองนะทำให้เพิ่มพื้นที่ space ที่มันมากขึ้น มันจะทำให้พื้นที่ไทม์ไลน์เราอ่ะมันมีพื้นที่การทำงานได้เยอะขึ้น แล้วก็มีค่าสีที่ค่อนข้างตรง และเหมาะกับงานโพสต์และงาน grading สีนะครับผมถ้าใครสนใจก็ลองไปดูได้ราคาโอเค ไม่แพงเกินไปประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณของจอหัวเว่ยด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมขอบคุณ Big Camera แล้วก็ The Digital เอส ซี เอ็ม ด้วยครับสำหรับงานอุปกรณ์งานวิดีโอทั้งหมด เราไว้เจอกันครับ